นอนกับผีที่โรงแรม สัมผัสสยอง ผมเทพทำงานเป็นข้าราชการอยู่หน่วยงานหนึ่ง ตัวของผมมีอายุงานใกล้ถึงวัยเกษียณอายุราชการแล้ว ทำงานมาจนเข้าวัย57 ปีกว่า แต่ก็ยังไม่เคยมีภรรยาหรือมีคนรู้ใจจริงๆเลย ผมเคยปรึกษากับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าทำไมผมถึงโสด ทั้งที่เป็นคนดีตื่นเช้ามาทำงาน กลับบ้านสวดมนต์ไหว้พระนอน ทำไมถึงไม่มีสาวๆมาสนใจตั้งแต่ช่วงวัยหนุ่มจนถึงตอนนี้ พอเล่าไปเพื่อนมันก็คิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะตอบผมเป็นคำถามกลับมาว่า แล้วสเปคสาวที่ผมชอบเป็นแบบไหน ผมก็ตอบไปว่า ผมชอบผู้หญิงหุ่นดีแต่งตัวเก่งหน้าตาร้ายๆจัดจ้าน แบบเดียวกันกับน้องยี่หว่าที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เมื่อเดือนก่อนในแผนกข้างๆแต่อยากให้มีนิสัยเป็นแบบน้องอรชรที่เป็นคนใจดีธรรมะธรรมโมเรียบร้อยน่ารักมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อนมันก็อึ้ง บอกว่าแค่คิดมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะน้องดวงยี่หวาเป็นคนร้ายๆแซ่บพริกร้อยเม็ดตัวแม่เลยก็ว่าได้ ส่วนน้องอรชรเป็นแม่ชีแห่งสำนักงาน ถ้าไม่ได้ทำงานน้องอรชรคงไปบวช ทั้งสองคนนี้แตกต่างกันสุดขั้วราวฟ้ากับเหว มันไม่มีตรงไหนที่เชื่อมโยงหากันได้เลย แล้วถ้าผมยังเป็นแบบนี้มันก็ไม่แปลกหรอกที่ผมจะอยู่เป็นโสด ผมต้องเลือกสักอย่าง ว่าอยากได้แบบสวยที่รูปหรือสวยที่ใจ ผมปรึกษากับเพื่อนคนอื่นด้วยเหมือนกัน ซึ่งคำตอบที่ได้ก็แทบจะเหมือนกันทุกคน จนผมเริ่มจะถอดใจเรื่องการมีคู่ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมา เรื่องนอนกับผีที่โรงแรมที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ คืนที่เกิดเรื่องเป็นคืนที่หน่วยงานผมไปอบรมสัมมนากันที่ต่างจังหวัดเป็นเวลา2 วัน โรงแรมที่จองเป็นโรงแรมหรูหน่อย1 ห้องสามารถนอนได้2 คน แต่ถ้าไม่อยากนอนโรงแรมก็เลือกนอนที่อื่นได้ พวกผู้หญิงส่วนใหญ่กับพวกผู้ชายที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็เลือกนอนที่โรงแรมกัน ส่วนผู้ชายที่รักสนุกชอบเที่ยว ก็จะเลือกเป็นเงิน 1,200 บาทแล้วไปหาที่นอนกันเอง เพราะออกไปเที่ยวกันตอนกลางคืนได้ หรือถ้าจะบอกให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ไปเที่ยวผู้หญิงกันนั่นแหละ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกเงินแล้วขอออกไปนอนที่อื่นด้วย เพราะก็อยากเที่ยวด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไปเที่ยวที่เดียวกันกับคนอื่นเพราะอายุผมเยอะที่สุดในหน่วยแล้วจะไปด้วยก็อายพวกเด็กๆมัน เลยกะจะแอบไปเที่ยวคนเดียวเงียบๆเลือกโรงแรมที่อยู่ไกลๆกับโซนที่ทางหน่วยงานจองไว้ เป็นโรงแรมที่อยู่ห่างออกมาอีกหน่อย หลังจากอบรมเสร็จตอน 4 โมงเย็น ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักตามแต่ละที่ที่เลือกกันไว้ ผมก็โทรหาเพื่อนที่เคยมาเที่ยวที่นี่ ถามว่ามีที่ไหนบ้าง เพื่อนมันก็แนะนำว่า นายเคยได้ยินเพลงพี่คอยนวลที่สวนลำไยไหม มันบอกว่านั่นแหละตามเพลงเลย หลังจากนั้นมันก็ส่ง location มาให้ บอกว่ามันเคยไปเที่ยวที่นี่แต่ก็นานแล้วตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆผมไม่ได้ถามอะไรมันต่อ พอได้พิกัดก็จ้างแท็กซี่ให้ไปตามที่อยู่ ระหว่างทางไป คนขับก็พยายามถามผมหลายครั้งว่าจะไปที่นั่นทำไม ผมก็บอกเขาว่าขอไม่บอกได้ไหมให้เขาไปส่งผมที่นั่นก็พอ พอพูดไปแบบนั้นเขาก็ขับไปโดยไม่ถามอะไรอีก จนมาถึงสวนลำไยตามที่เพื่อนผมบอก ผมให้เขาจอดรอก่อนเดี๋ยวจะกลับมา ให้เขาเปิดมิเตอร์ค้างเอาไว้เลย เขาก็ทำตามที่ผมบอก พอลงจากรถผมก็เห็นว่า บรรยากาศรอบๆมันมืดชวนขนลุก ก็เลยโทรหาเพื่อนบอกว่ามาถึงแล้วทำไมมันมืดไปหมด เพื่อนเลยบอกให้ผมลองเดินเข้าไปในสวน ผมก็ถือสายเอาไว้ เดินไปคุยไป พอเข้ามาได้สักพักก็เห็นแสงไฟ เป็นไฟหิ่งห้อยที่พันเอาไว้รอบๆต้นลำไย แล้วก็เห็นมีคนยืนกันอยู่ ก็เลยวางสายจากเพื่อน ในสวนลำไยมันต่างจากข้างนอกราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว ลำไยจะถูกปลูกเป็นแนวแถวเรียงกันเป็นซอยไว้ แต่มันจะมีอยู่ซอยหนึ่งที่มีไฟหิ่งห้อยติดยาวไปทั้งซอย แล้วซอยนั้นก็มีสาวๆขายบริการยืนรออยู่นับได้เกือบ10 คน แต่ละคนก็มีหน้าตาธรรมดาออกไปทางบานๆไปจนถึงหน้าตาดี ผมเลือกผู้หญิงคนหนึ่งจากในนั้น เธอมีสไตล์การแต่งตัวคล้ายๆกับน้องดวงยี่หวา เราตกลงราคากัน ซึ่งทำเอาผมถึงกับตกใจเพราะถูกมาก พอตกลงกันได้ ผมก็จูงมือพาเธอเดินออกมาจากสวนลำไย แล้วตรงไปที่รถแท็กซี่ที่จอดรออยู่ ดูเหมือนเขาจะมองดูผมแปลกๆคงคิดว่าผมอายุมากแล้วแต่ยังจะมาเที่ยวผู้หญิงรุ่นลูกแบบนี้อีก ซึ่งเขาก็ได้แต่มองไม่ได้พูดอะไร ผมเลยบอกให้เขาขับพาผมกลับไปที่โรงแรม ในคืนนั้นตอนที่ผมกำลังมีอะไรกับหญิงที่พามาด้วย มันก็มีความรู้สึกแปลกๆผิวของเธอเย็นเฉียบมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทางปากและจมูก มันทำให้ผมนึกถึงถุงพลาสติกใส่ขยะที่มีรูรั่ว ทำให้ผมหมดอารมณ์ไปเลย ผมออกมาสูบบุหรี่ข้างนอก ไม่สนใจว่าเธอจะรู้สึกยังไงเพราะผมเดินออกมาเลย ในตอนแรกกลิ่นเหม็นเน่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนี้ แต่พอยิ่งอยู่ในห้องกลิ่นนั้นมันก็ยิ่งแรงมากขึ้น ห้องที่ผมพักอยู่ที่ชั้น3ผมเดินสู่ไปบนทางเดินหน้าห้อง เดินไล่ลงไปเรื่อยๆจนไปถึงชั้น1ในใจก็คิดว่าไม่อยากจะทำแล้ว เดินสู่ไปจนกว่าจะสบายใจ แล้วค่อยขึ้นไปจ่ายเงินให้ ให้เธอเดินทางกลับไปก็แล้วกัน พอผมเดินลงมาถึงหน้าโรงแรม ผมก็คิดว่าจะเดินเล่นข้างนอกต่ออีกหน่อย กลิ่นเหม็นเน่ามันยังติดจมูกอยู่ ทั้งที่พยายามกลบด้วยกลิ่นบุหรี่แล้ว ผมเดินไปเรื่อยๆจนไปเจอเข้ากับคนขับรถแท็กซี่คันที่ไปส่งผมที่สวนลำไย คนขับเดินเข้ามาทักผมอย่างรีบร้อน เขาบอกว่าเขากำลังรอผมอยู่ พวกเราเลยได้คุยกัน ซึ่งเขาถามผมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าได้เจออะไรบ้างไหม แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า สวนลำไยที่ผมไป เมื่อก่อนมันเป็นที่ที่สาวบริการมาขายกันจริงๆ แต่ตอนนี้เขาเลิกไปแล้ว เพราะมันมีเรื่องเกิดขึ้นในสวนลำไย ในสมัยก่อนเมื่อมีการนัดแนะตกลงราคากันแล้ว สาวขายบริการก็จะพาลูกค้าไปซอยอื่นในสวนลำไย ตรงที่มืดๆไม่มีไฟปูเสื่อเอาไว้ พอเสร็จกิจก็จะกลับมายืนรับลูกค้าต่อที่เดิม แต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่ง ลูกค้าบีบคอฆ่าสาวบริการแล้วชิงเอาทรัพย์หนีไป ทิ้งศพให้นอนอยู่บนเสื่อ ด้วยความที่มันมืดและไม่มีใครผ่านไปแถวนั้นเวลาที่สาวบริการกำลังรับแขก ซึ่งแต่ละคนจะไปกันที่เสื่อของตัวเองที่ปูจองเอาไว้ กว่าจะรู้ว่ามีคนถูกฆ่าตายมันก็ผ่านไปหลายวัน เพราะพวกสาวบริการจะมากันก็ตอนค่ำกลับก่อนฟ้าสาง ก็เลยไม่มีใครเห็นศพ จนศพมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา หลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีคนที่ไปเที่ยวบอกว่าเจอวิญญาณของสาวขายบริการคนที่ถูกฆ่า ในตอนแรกก็มาในสภาพปกติ แต่เวลาที่จะมีอะไรกัน จะได้กลิ่นเหม็นเนื้อเน่ากลิ่นซากศพ ยิ่งอยู่นานกลิ่นก็ยิ่งแรงขึ้น ร่างของเธอจะมีสภาพบวมอืดขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นสภาพแบบเดียวกันกับตอนที่มีคนพบศพ เนื้อตัวเป่งบวม ภายในเต็มไปด้วยเลือดเสียและน้ำหนอง ดูน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก จนไม่มีใครกล้าเข้าไปใช้บริการที่นั่นอีก ก็เลยทำให้สวนลำไยแห่งนั้นเลิกกิจการไปเพราะไม่มีลูกค้า พอผมได้ยินแบบนั้นมันก็ทำเอาผมถึงกับขนลุก คนขับแท็กซี่เล่าต่อว่า ตอนที่ผมเดินกลับจากสวนลำไยมาที่รถ เขาไม่เห็นมีใครมากับผมด้วยเลย เห็นแค่ผมเดินกลับออกมาคนเดียว แต่ท่าทางของผมเหมือนกับกำลังคุยกับใครอยู่ ก็เลยรู้ว่าผมน่าจะเจอดีเข้าแล้ว คืนนั้นทั้งคืนผมนั่งคุยกับคนขับแท็กซี่จนเกือบเช้า แล้วให้ค่าเสียเวลาที่เขานั่งคุยเป็นเพื่อนไป เขาก็ให้เบอร์ผมแล้วบอกว่า ถ้าคราวหน้ามาที่นี่อีกให้โทรหาเขา ถ้าอยากเที่ยวเดี๋ยวเขาจะพาไปเอง พวกข้าวของต่างๆของผมที่อยู่บนห้อง ผมก็ให้พนักงานโรงแรมขึ้นไปเอามาให้ บอกตามตรงเลยว่าพอได้ฟังเรื่องนี้ผมก็ไม่กล้ากลับขึ้นไปจริงๆผมกลัวเพราะเชื่อว่าวิญญาณของสาวขายบริการคนนั้นน่าจะยังอยู่ที่ห้อง นี่ตอนเช้าผมก็หาซื้อแกงถุงแถวนั้นใส่บาตรพระ แล้วข้าวของที่พนักงานโรงแรมเอามาให้กลับโรงแรมเดิมที่หน่วยงานจองเอาไว้ เพื่อไปขอว่าวันที่สองของการสัมมนาผมขอนอนที่นี่ ไม่นอนข้างนอกแล้ว หลังจากการประชุมสัมมนาเสร็จผมก็ไปทำบุญที่วัด ขอให้หลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์แล้วก็ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานเติมน้ำมันตะเกียงช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดใส่เงินในตู้บริจาค มีอะไรที่ผมทำได้ผมทำหมดเพราะอยากจะล้างสวยและกลิ่นเหม็นเน่าที่ได้เจอเมื่อคืน ถึงแม้ว่าในตอนนั้นมันจะไม่มีกลิ่นนั้นแล้วก็ตาม แต่พอนึกถึงทีไร มันก็ชวนให้ผมขนลุกทุกที แล้วหลังจากการสัมมนาในวันนั้น คนที่ทำงานก็มองผมเป็นคนธรรมะธรรมโมไปเลย หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง